ทุกวัน บอกรักทักทายกันทุกวันนั่นแหละค่ะ พูดเป็นประจำสุทธินีจะพูดเป็นประจำเลยนะคะมันเป็นความไม่ว่าจะสตอรี่ ไม่ว่าจะคุณคิดอะไรอยู่ คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจ้ะ ฉันคิดถึงไม่ว่าจะสตอรี่ ไม่ว่าจะคุณคิดอะไรอยู่ คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจ้ะ ฉันคิดถึงเธอ ทุกวัน บอกรักทักทายกันทุกวันนั่นแหละค่ะ พูดเป็นประจำสุทธินีจะพูดเป็นประจำเลยนะคะมันเป็นความ จะช่วยให้เรา เขาเรียกคลายกล้ามเนื้อยืดเหยียดก่อน มันจะได้ไม่เคล็ดขัดยอกตามหลัง ถ้าใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบาง หรือเป็นขา เราก็ออกกำลังกายไปอย่างนี้แหละค่ะ ทำบ่อยๆและทำบ่อยๆก็เคยชิน กับการออกกำลังกายเต้นฮูลาฮูป ฮูลาฮูปนี่ ทำเอง เขาเรียกว่ารักรักที่จะดูแล รักที่จะใส่ใจ61 ปียังแจ๋วจ้ะ จะช่วยให้เรา เขาเรียกคลายกล้ามเนื้อยืดเหยียดก่อน มันจะได้ไม่เคล็ดขัดยอกตามหลัง คนกินก็จะมีความสุขในการกิน เนาะ ทำไปเถอะจ้ะเพื่อนๆสิ่งไหนที่เราทำแล้ว <laughs> แจ๋วอะไรแจ๋วออกกำลังกายเนี่ยจ้ะ แจ๋วทำอาหารแจ๋วทำงานบ้านค่ะ61 ปียัง <laughs> แจ๋วอะไรแจ๋วออกกำลังกายเนี่ยจ้ะ แจ๋วทำอาหารแจ๋วทำงานบ้านค่ะ61 ปียัง เวลาที่เราหมุนเราก็เขม่วพุงด้วยค่ะ เขม่วพุงด้วย คลิปออกกำลังกายของคุณยาย คุณยายทำเป็นสม่ำเสมอค่ะ <laughs> คุณสม่ำเสมอจะอยู่กับคุณยายตลอดไปนะคะเต้นฮูลาฮูป ฮูลาฮูปนี่ เพื่อนๆเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย ที่ต้องดูแลกันทุกวัน สาวเลี้ยวมีแต่คนน่าฮักเอวน้องเด้งเด้งเด้ง สุขภาพดีไม่มีขายจ้ะ อยากได้ก็ต้องทำเอง <laughs> แจ๋วอะไรแจ๋วออกกำลังกายเนี่ยจ้ะ แจ๋วทำอาหารแจ๋วทำงานบ้านค่ะ61 ปียัง หรือเป็นขา เราก็ออกกำลังกายไปอย่างนี้นะคะ ทำบ่อยๆนะทำบ่อยๆก็เคยชิน กับการออกกำลังตีสี่นะจ๊ะตื่นเช้ามาก็ทำอาหารจ้ะ ทำอาหาร แล้วก็มาออกกำลังกายจ้ะ เรารู้สึกคนกินก็จะมีความสุขในการกิน เนาะ ทำไปเถอะจ้ะเพื่อนๆสิ่งไหนที่เราทำแล้วสุขที่เราได้ทักทายกัน ไม่ว่าจะทางภาพนิ่ง ขึ้น สุขสันต์วันพฤหัสบดีจ้ะ วันนี้แม่สุทธินีก็ ตื่นแต่เช้าจ้ะ ตื่นตั้งแต่ไม่ใช่แต่จะว่าให้สวยนะคะ ที่สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย ให้เลือดลมไม่ใช่แต่จะว่าให้สวยนะคะ ที่สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย ให้เลือดลม30 นาทีในการออกกำลังกาย ยืดเหยียดก่อนนะคะยืดเหยียดก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายจ้า เด้ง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  ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ที่มารับชมเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะหลังออกจากกำลังกายเราก็ค่อยๆผ่อนคลายค่ะ ค่อยๆผ่อนคลาย ร่างกาย เขาเรียกว่ามันจะได้ไม่เป็นฮิสไป30 นาทีในการออกกำลังกาย ยืดเหยียดก่อนนะคะยืดเหยียดก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายจ้า คลิปออกกำลังกายของคุณยาย คุณยายทำเป็นสม่ำเสมอค่ะ <laughs> คุณสม่ำเสมอจะอยู่กับคุณยายตลอดไปนะคะเธอทุกลมหายใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ฉันก็รักเธอ สุขที่เราได้ทักทายกัน ไม่ว่าจะทางภาพนิ่ง หรือเป็นขา เราก็ออกกำลังกายไปอย่างนี้นะคะ ทำบ่อยๆนะทำบ่อยๆก็เคยชิน กับการออกกำลังขึ้น สุขสันต์วันพฤหัสบดีจ้ะ วันนี้แม่สุทธินีก็ ตื่นแต่เช้าจ้ะ ตื่นตั้งแต่ สาวเลี้ยวมีแต่คนนาฮักเอวน้องเด้งเด้งเด้งไม่ว่าจะสตอรี่ ไม่ว่าจะคุณคิดอะไรอยู่ คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอจ้ะ ฉันคิดถึงเต้น เด็ดขาดรีราไปเลย ออกมาเต้นเบา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบาเด้งเด้งเอวน้องเด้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 ง บ่าวเลี้ยวมีแต่คนลูบรอ เอวอ้ายเด้ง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 เอวอ้ายเด้ง คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่รับชม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ ฮูลาฮูปเรายังนำมาเป็นเครื่อง ยืดเหยียดร่างกายแบบนี้ได้อีกนะคะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพเลยค่ะช่วงนี้ นั่งอยู่กับที่นานๆเนาะมันยึดมันติด ก็มาออกกำลังกาย คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่รับชม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะไม่ใช่แต่จะว่าให้สวยนะคะ ที่สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ ที่สุขภาพแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย ให้เลือดลม เวลาที่เราหมุนเราก็เขม่วพุงด้วยค่ะ เขม่วพุงด้วย คลิปออกกำลังกายของคุณยาย คุณยายทำเป็นสม่ำเสมอค่ะ <laughs> คุณสม่ำเสมอจะอยู่กับคุณยายตลอดไปนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย ที่ต้องดูแลกันทุกวันเพื่อนๆ เป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย ที่ต้องดูแลกันทุกวัน หรือเป็นขา เราก็ออกกำลังกายไปอย่างนี้แหละค่ะ ทำบ่อยๆและทำบ่อยๆก็เคยชิน กับการออกกำลังกายเพื่อนๆ เป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย ที่ต้องดูแลกันทุกวันแจ๋วก็คือ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วทำงานบ้าน แจ๋วออกกำลังกาย แจ๋วเป็นสาวเลียวลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ผู้พาเพื่อนๆ เป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย ที่ต้องดูแลกันทุกวันเต้นฮูลาฮูป ฮูลาฮูปนี่ เบา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบาเต้นฮูลาฮูป ฮูลาฮูปนี่ตี 4นะจ๊ะตื่นเช้ามาก็ทำอาหารจ้ะ ทำอาหาร แล้วก็มาออกกำลังกายจ้ะ เรารู้สึก จะช่วยให้เรา เขาเรียกคลายกล้ามเนื้อยืดเหยียดก่อน มันจะได้ไม่เคล็ดขัดยอกตามหลัง ตกนะคะ คือว่าไม่หยุดไวเกินไปมันจะได้ไม่น็อกค่ะร่างกายจะได้ไม่น็อกลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาตกนะคะ คือว่าไม่หยุดไวเกินไปมันจะได้ไม่น็อกค่ะร่างกายจะได้ไม่น็อก หลังออกจากกำลังกายเราก็ค่อยๆผ่อนคลายค่ะ ค่อยๆผ่อนคลาย ร่างกาย เขาเรียกว่ามันจะได้ไม่เป็นฮิสตังเบา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สดชื่นยามเช้าจากเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ สดชื่นออกกำลังกายของคุณยาย คุณยายทำเป็นสม่ำเสมอค่ะ <laughs> คุณสม่ำเสมอจะอยู่กับคุณยายตลอดไปนะคะกายนะคะคิดถึงตลอดการออกกำลังกาย มีความสุขจ้ะ คนชอบออกกำลังกาย